ไทยในปีตั้งแต่ สองพันสิบเก้า จนถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะ UDO World ค่ะ เป็นภาพบรรยากาศนะคะ คร่าวๆก่อนที่จะให้ทุกท่านได้
และแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน กับผมนายศรุต รัตนะวลี
จอร์แดน และประเทศไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ โดย
ค่ะ ขอบคุณคุณศรุต รัตนวลีลิขิตนะคะ เลขานุการนายกเทศมนตรี
อังกฤษผลการแข่งขันของทีมไทยเราได้รับรางวัลชนะเลิศ สามสิบหก การแข่งขันในครั้งนี้จะสามารถช่วยสร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจนะครับ
Feeling so tall, I could give a high five to the pilot. Yeah, family tight, I keep small circle like island. Whoa, inbox full of contracts I signed with a stylist. Yeah, new faces blowing up like violet. Talk about the things they're gonna say when they see me, and when they see me, they just dap me up and say good to meet me. I keep it going, flowing over this and make it look easy, easy for me to say I do this every. Let me expose it. She left cause she don't wanna be with the next closest man. I'm just feeling so tall, I could give a high five.
หนึ่งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมรณกิจไกรกิจราชนะครับ เป็น Executive Director of UDO Thailand ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจาวิ
ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะครับผม
ด้านหน้าเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ อีกหนึ่งรูปขอกดไลค์ได้ไหมคะ ยกมือค่ะ ทางด้าน อ่า ทางด้าน ด้านซ้าย ยกมือซ้ายก็ได้ ด้านขวายก ขออนุญาตกดไลค์รูปหนึ่งสวยๆเลยค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ เรียนเชิญทุกท่านอยู่ด้านบน อีกหนึ่งรูปขออนุญาตกดไลค์นิดนึงได้ไหมคะ สวยงามมากเลย หนึ่ง สอง สาม เงินค่ะ วันนี้ยังได้รับเกียรติจาก partner นะคะ ผู้บริหารจากทาง Grace and Grand สถาบันทางการเงินที่มีอัตราแลกเปลี่ยนที่ดีที่สุดนะคะ แขกนางสาวภูศิลาจิรัตน์วัฒนกรนะคะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินงาน
กว่า หกร้อย คนจาก สิบหก ประเทศสมาชิกได้แก่ ประเทศฟิลิปปินส์